ตอนที่ ห้าร้อยหกสิบห้า การรบครั้งใหญ่คลื่นลูกที่สองแห่งการต่อสู้ ถ่ายทอดคำสั่งของข้าบอกพวกเขาห้ามประมาทเด็ดขาด นี่เป็นเพียงการทดสอบการต่อสู้ยังห่างไกลจากการเริ่มต้น การปะทะกันครั้งแรกมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากเกี่ยวข้องกับขวัญกำลังใจของกองทัพกองทัพของเขามีกำลังคนที่น้อยกว่าอยู่แล้วหากขวัญกำลังใจถูกทำลายพวกเขาจะไม่สามารถเผชิญสงครามนี้ได้แน่นอนทหาร แปดพันเจ็ดร้อย คนที่ถูกสังหารไปนั้นเป็นเพียงน้ำหยดเดียวในมหาสมุทรที่คลาคล่ำไปด้วยทหาร ห้าแสน คนของกองทัพพันธมิตรซีซางและเหม่งแซซึ่งมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ความโกรธเคืองเกิดขึ้นมาได้ในกองทัพใหญ่เช่นนี้นอกจากนี้พวกเขาห้ามลดการป้องกันลงกองทัพพันธมิตรเหม่งแซและซีซางยังมีแม่ทัพใหญ่หัวสู้กุยฉางและต้วนเกิดชวนเป็นผู้บัญชาการเฉินชูเซินโค้งคำนับพร้อมกับกล่าวรับด้วยความเคร่งขรึม ขอรับนายน้อยข้าเข้าใจแล้วจะถ่ายทอดคำสั่งของท่านทันทีทหาร ห้าแสน คนในกองทัพพันธมิตรและแม่ทัพใหญ่ทั้งสองคนอย่างหัวสู้กุยฉางและต้นเกิดชวนยังไม่ได้เคลื่อนไหวนี่หมายความว่าสถานการณ์ยังคงน่ากลัวอยู่มันยังห่างไกลจากการแสดงความยินดีออกมาได้ ขณะที่หวังชงมองไปยังกองทัพพันธมิตรเหม่งแซและซีซางที่กำลังกระสับกระส่ายเขาก็สั่งการออกมาถึงเวลาแล้วถ่ายทอดคำสั่งของข้าเตรียมพร้อมสำหรับแผนการที่สองโกล่อฝงและดาลันโรซานกำลังจะเคลื่อนไหวในไม่ช้าสายลมพัดโชยเข้ามาความตึงเครียดในสนามรบรุนแรงกว่าที่คาดไว้ โกล่อฝงและดาลันโรซานเริ่มเคลื่อนไหวเร็วกว่าที่หวังชงคาดไว้เช่นเดียวกับที่หวังชงคิดไว้ความตายของทหาร แปดพันเจ็ดร้อย คนไม่มีผลต่อกองทัพพันธมิตรเหม่งแซและซีซาง เตรียมพร้อมโกล่อฝงกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่แข็งกระด้างบอกต้นวูจงให้ส่งกองทัพหินขาวทั้งหมดออกไป กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานมีไม่ถึงแสนคนข้าไม่เชื่อว่ากองทัพหินขาวแสนคนของข้าจะไม่สามารถกวาดล้างพวกเขาได้ ขอรับข้าน้อยจะปฏิบัติตามคำสั่งทันทีเดี๋ยวก่อนบอกต้นวูจงให้นำทัพออกไปด้วยตัวเองในครั้งนี้โกล่อฝงสั่งการออกมาด้วยเสียงเย็นกองทัพต้าถังมากกว่าเจ็ดในสิบส่วนยังไม่ได้เคลื่อนไหวพวกเขาใช้กำลังทหารที่เชิงเขาด้านล่างเท่านั้นในสถานการณ์เช่นนี้ต้นวูจงยังคงประสบความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ขึ้นมันทำให้โกล่อฝงไม่พอใจอย่างมาก บอกต้นวูจงหากองทัพต้าถังถอยร่นกลับห้ามมู่วามติดตามไปทันที นอกจากว่าเขาจะยืนยันแล้วว่ากองทัพต้าถังหนีออกไปจริงๆทันใดนั้นเสียงเย็นและทรงพลังก็ดังขึ้นมาในหูของทุกคน ขอรับก่อนที่ใครๆจะสามารถตอบสนองได้ทันพลส่งสารก็ผงะออกไปครู่หนึ่งฉับพลันมันประสานฝ่ามือขึ้นคารวะพร้อมกับโค้งคำนับใบหน้าของมันถูกเติมเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างชัดเจนเสียงนี้ทำให้อุณหภูมิโดยรอบลดลงอย่างชัดเจน ต้วนเกิดชวนมีสายตาที่เฉียบแหลมที่เล็งเห็นประเด็นสำคัญได้ดีอัญประกาศคู่ใกล้ๆกับโกล่อฝงไม่มีใครสังเกตเห็นแสงสว่างที่เปล่งประกายขึ้นมาบนดวงตาของหัวสู้กุยฉางและดาลันโรซาน เด็กหนุ่มที่ชื่อว่าหวังชงใช้กลยุทธ์สงครามที่แตกต่างออกไปจากสิ่งที่พวกตนรู้จักกองทัพเข้าเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างแข็งแกร่งและเริ่มแสดงท่าทีของการแตกพ่ายออกมาเมื่อพวกเขาเริ่มหลบหนีออกไปมันกลับกลายเป็นอุบายที่ใช้ในการตอบโต้นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นหรือเคยได้ยินมาก่อน ไม่ใช่เพียงแค่ดาลันโรซานและหัวสู้กุยฉางแม้แต่ผู้บัญชาการทุกคนในตะวันตกเฉียงใต้ก็ไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้ แม่ทัพใหญ่แห่งเหม่งแซต้วนเกิดชวนยังคงอยู่หลังม่านมาโดยตลอดและแสดงความแข็งแกร่งออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เช่นเดียวกับดาลันโรซานและหัวสู้กุยฉางมันสังเกตเห็นต้นเหตุของความพ่ายแพ้ครั้งนี้ซึ่งเป็นเพราะการเผยจุดอ่อนออกมาอย่างจงใจยังไงก็ตามต้วนเกิดชวนเพียงกล่าวออกมาแค่ประโยคเดียวเท่านั้นก่อนที่มันจะกลับไปยืนอยู่ด้านหลังของโกล่อฝงอย่างสงบนิ่งราวกับรูปปั้น ตึงตึงตึงเสียงกลองดังกระหึ่มขึ้นมาแนวหน้าของกองทัพเหม่งแซค่อยๆเคลื่อนทัพเข้าไปใกล้กับเชิงเขาในช่วงสั้นๆกองทัพหินขาวก็แยกตัวออกเป็นสี่กองรบล้อมรอบภูเขาเอาไว้อีกครั้ง ทหารทุกคนฟังคำสั่งข้ารูปขบวนหินกลิ้งร่างกำยำบนหลังม้าชูดาบขึ้นสั่งการออกมาพร้อมกองทัพหินขาวเคลื่อนขบวนออกมาไม่นานพวกมันก็ก้าวออกมาถึงแนวหน้าของกองทัพในเวลานี้กองทัพหินขาวก็มาถึงแนวหน้าโดยสมบูรณ์คลื่นเสียงกึกก้องดังขึ้นพร้อมกับรัศมีแห่งน้ำที่ดูคล้ายหยกขาวก็เริ่มขยายออกจากกีบเท้าม้าของต้วนวูจงไปยังทหารคนอื่นๆราวกับว่ามันเป็นสัญญาณพริบตานั้นผู้บัญชาการคนอื่นๆในกองทัพหินขาวก็เริ่มปล่อยรัศมีออกมาปกคลุมกองทัพทั้งหมด รัศมีจำนวนนับไม่ถ้วนเหล่านี้สะท้อนรวมกันกลายเป็นหนึ่งเดียวพลังรบของทหารหนึ่งแสนคนของกองทัพหินขาวผสานกันเป็นหนึ่งเมื่อพลังงานมหาศาลแผ่ขยายออกมาอากาศด้านบนก็เริ่มบิดเบี้ยวและกลายเป็นเงาร่างของก้อนหินขาวอีกครั้ง สู้ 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 ด้วยเสียงคำรามที่ก้องกังวานขึ้นมากองทัพหินขาวก็เริ่มเคลื่อนทัพเข้าหาภูเขาราวกับกำแพงเหล็กที่สามารถเคลื่อนที่ได้ในครั้งนี้พวกมันเคลื่อนทัพช้าลงกว่าเดิมแต่แรงกดดันที่แผ่ขยายออกมานี้มากกว่าเดิมเป็นเท่าตัวบนเชิงเขาผู้บัญชาการกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานมีใบหน้าที่บิดเบี้ยวพลังของกองทัพหินขาวไม่ใช่การจู่โจมที่แข็งแกร่งที่สุดของกองทัพเหม่งแซแต่คือพลังป้องกันที่น่าเกรงขาม ที่สุดการต่อสู้บนที่ราบเอ๋อไห่ได้สอนบทเรียนอันโหดร้ายให้กับพวกเขาและในฐานะผู้นำของกองทัพที่หล่อหลอมกองทัพหินขาวขึ้นมาในรูปแบบกองทัพของต้าถังต้วนวูจงก็ตกเป็นเป้าหมายของกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานทั้งหมดมานานแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคนที่จดจำผู้บัญชาการของกองทัพศัตรูได้เป็นคนสอนเหม่งแซสำหรับสิ่งนี้มันก็ไม่ยากที่จะจินตนาการได้ว่าพวกเขารู้สึกเช่นไรที่ต้องเห็นวิธีการที่เขาถ่ายทอดออกไปกลับมาใช้เพื่อต่อต้านพวกเขาเอง ต้วนวูจงข้าจะฆ่าเจ้าในเวลานั้นม้าศึกสีดำที่มีร่างกายสูงใหญ่กว่าม้าศึกทั่วๆไปก็พุ่งลงไปจากเชิงเขามันสามารถกระโดดออกไปได้ในระยะ เจ็ดถึงแปด จางด้วยการกระโดดเพียงครั้งเดียว คลืนละอองฝุ่นถูกทิ้งไว้เบื้องหลังและแสงสว่างจากรัศมีสงครามเริ่มเปล่งประกายออกมาขณะที่ผู้บัญชาการกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานลงจากภูเขาในเวลาเดียวกับที่เขาพุ่งออกไปด้านหน้ารัศมีแห่งน้ำขนาดใหญ่ก็ขยายตัวออกอย่างรวดเร็ว ผู้บัญชาการเจ้าข้าจะช่วยท่านเองฟุกไม่นานผู้บัญชาการกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานอีกคนก็พุ่งตามออกไปโดยทิ้งไว้เพียงละอองฝุ่นไว้เบื้องหลัง หวังชงขมวดคิ้วขึ้นขณะที่หันกลับไปกล่าวถามคนผู้นั้นคือใคร เขาเพียงแค่ขอผู้บัญชาการที่มีความสามารถในระดับหนึ่งให้ติดตามเขาเพื่อที่จะได้ช่วยประสานงานได้แต่เขาไม่รู้เลยว่าเซียนหยูจงถงจัดผู้บัญชาการคนใดไว้สำหรับเขาบ้าง คนนั้นคือเจ้าวู่เจียงผู้บัญชาการเจ้าเขาเป็นผู้บัญชาการอาวุโสแห่งกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานด้วยคำสั่งขององค์จักรพรรดิปราชญ์กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานได้ส่งผู้บัญชาการสองสามคนไปสอนกองทัพของเหม่งแซถึงกลยุทธ์สงครามหนึ่งในผู้บัญชาการที่เข้าร่วมการฝึกสอนในเวลานั้นคือเจ้าวู่เจียงและต้วนวูจงซึ่งตอนนั้นพวกเขายังไม่มีตำแหน่งใดๆและยังมีอายุน้อยมาก ในอดีตเจ้าวู่เจียงและต้วนวูจงเป็นสหายที่ดีต่อกันและความรู้ของต้วนวูจงที่เกี่ยวกับกลยุทธ์สงครามก็ถูกถ่ายทอดโดยเจ้าวู่เจียงเขาได้ถ่ายทอดเกือบทั้งหมดของเขาออกไปมันสามารถบอกได้ว่ากองทัพหินขาวถูกฝึกสอนโดยเขาทางอ้อมก็ว่าได้เกือบจะไม่มีใครในตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานที่ไม่รู้เรื่องนี้ และการต่อสู้บนที่ราบเอ๋อไห่กองทัพหินขาวเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้เครื่องยิงธนูของเขาไม่สามารถแสดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ เฉินชูเซินถอนหายใจยาวออกมาขณะที่เขามองไปยังเชิงเขา เป็นเขาทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็ปะทุขึ้นในใจของหวังชงกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานเป็นผู้ปกครองสูงสุดของทางตะวันตกเฉียงใต้ของอาณาจักรพวกเขามีผู้บัญชาการจำนวนมากที่มีความสามารถและแม้แต่เหม่งแซและซีซางก็ไม่สามารถเทียบได้เนื่องจากการขาดแคลนทรัพยากรในการเรียนรู้จึงทำให้พวกมันไม่สามารถเทียบกับต้าถังได้และด้วยจำนวนผู้บัญชาการที่มีจำนวนมากเช่นนี้หวังชงจึงไม่อาจทำความรู้จักกับพวกเขาได้ทั้งหมด แต่ในบรรดาผู้บัญชาการเหล่านั้นเจ้าวู่เจียงเป็นหนึ่งในผู้ที่มีอิทธิพลและมีตำแหน่งสูงที่สุดแม้แต่ในช่วงชีวิตที่แล้วหวังชงก็เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนคนคนนี้ไม่ได้มีผลงานมากนักและพลังบ่มเพาะของเขาก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเซียนหยูจงถงและแน่นอนว่าไม่อยู่ในระดับเดียวกับจางโจวเจียนเฉียง แต่มีสิ่งหนึ่งที่หวังชงมั่นใจได้นั่นคือจ้าววู่เจียงเป็นผู้บัญชาการที่แข็งแกร่งไม่ได้ด้อยไปกว่าต้วนวูจงภายในกองทัพอาจมีบิดาและบุตรอยู่แต่ในสนามรบไม่มีคำว่าพี่น้องแม้ว่าจ้าววู่เจียงและต้วนวูจงจะเคยปฏิบัติต่อกันฉันพี่น้องก็ตามแต่การกระทำของมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของทางตะวันตกเฉียงใต้ในเมื่อต้วนวูจงก้าวเข้าสู่สนามรบเช่นนี้มันก็เหมาะสมแล้วที่จ้าววู่เจียงจะก้าวออกไป หวังชงคิดเงียบเงียบกลยุทธ์สงครามเปรียบเสมือนวิถีหมากและผู้บัญชาการก็เปรียบได้กับหมากบนกระดานแม้ว่าหวังชงจะไม่มีความเข้าใจในความสามารถของจ้าววู่เจียงก็ตามแต่สิ่งนั้นไม่สำคัญแต่อย่างใดเพราะตั้งแต่วินาทีแรกแล้วคนที่คุมกระดานทั้งหมดไม่ใช่จ้าววู่เจียงแต่เป็นเขาเรื่องราวบนโลกเปรียบได้กับเกมกระดานและกลยุทธ์สงครามไม่ว่าจะเป็นทหารหรือผู้บัญชาการทุกคนล้วนแต่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งบนหมากกระดานทั้งสิ้นดาลันโรซานโกล่อฝงมาให้ข้าได้เห็นความสามารถของพวกเจ้าหน่อย หวังชงมองลงไปที่เชิงเขาพร้อมกับโบกมือคลืนภูเขาสั่นสะเทือนครั้งนี้ทหารต้าถังกว่า สามหมื่น คนที่เป็นจำนวนเกือบหนึ่งในสามของกองทัพทั้งหมดก็ก้าวออกไปเพื่อเตรียมรับมือกับคลื่นลูกที่สองของการต่อสู้รัศมีสงครามเปล่งประกายขึ้นมาพร้อมกับแผ่ขยายออกไปทั่วทั้งกองทัพ รัศมีจู่โจมรัศมีป้องกันรัศมีโลหะดำรัศมียืนหยัดรัศมีโจมตีรัศมีความแข็งแกร่งรัศมีนับพันผสานเข้าด้วยกันภูเขาทั้งลูกดูเหมือนจะถูกเปลี่ยนเป็นกำแพงเหล็กที่เปล่งแสงสว่างออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว ฆ่าฆ่าฆ่าโล่ถูกกระแทกลงกับพื้นเป็นจังหวะขณะที่กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันนานส่งเสียงคำรามสนั่นภูเขาการต่อสู้ครั้งแรกเพิ่งได้ผลสรุปออกมาแต่การต่อสู้ครั้งที่สองกำลังจะเริ่มขึ้นมันเร็วกว่าที่ทหารหลายคนคิดไว้ ผีเสียงร้องของม้าดังขึ้นกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันนานโถมเข้าหากองทัพหินขาวทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกันราวกับคลื่นทะเลผืนแผ่นดินสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในเวลานี้มันไม่ดูเหมือนการเผชิญหน้ากันระหว่างสองกองทัพแต่ดูคล้ายการเผชิญหน้าของสัตว์โบราณที่มีร่างกายขนาดใหญ่สงครามได้เริ่มขึ้นอีกครั้งตอนที่ห้าร้อยหกสิบหกการรบครั้งใหญ่การจู่โจมของต้วนวูจงในสนามรบความแข็งแกร่งของแต่ละคนไม่มีความสำคัญจุดสำคัญคือการร่วมมือกันภายในกองทัพในสงครามนี้หากมองว่ากองทัพตำหนักผู้พิทักษ์ อันนานเป็นเขื่อนที่แข็งแกร่งกองทัพหินขาวก็เปรียบได้กับคลื่นที่ดุร้ายแม้ว่ากองทัพหินขาวจะมีจำนวนมากกว่าและมีความแข็งแกร่งโดยเฉลี่ยใกล้เคียงกับกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันนานก็ตามแต่การประสานงานร่วมกันของกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันนานเหนือกว่ากองทัพหินขาวเห็นได้ชัดว่าคุณภาพมีความสำคัญกว่าจำนวนบนเชิงเขาทหารต้าถังหมื่นคนกำลังใช้กำแพงเหล็กที่หวังชงจัดตั้งขึ้นมากระจายแนวป้องกันอันแข็งแกร่งออกไปในสนามรบพลทหารราบของเหม่งแซต้องใช้กำลังคนสามคนจึงจะเทียบได้กับทหารต้าถังเพียงคนเดียว และหากต้องการฝ่าแนวป้องกันนี้ไปมันจำเป็นต้องใช้กำลังคนที่มากกว่านั้น ความแข็งแกร่งเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถประเมินได้ง่าย ทหารทุกคนจงฟังหากใครกล้าถอยจะถูกประหารทันที ท่านแม่ทัพสั่งการหากฆ่าศัตรูหนึ่งคนจะได้รับเงินสิบสองตำลึงทองหากฆ่าศัตรูสิบคนจะได้รับตำแหน่งขุนนางสืบต่อไปยังทายาทผู้บัญชาการกองทัพหินขาวที่มีแผลเป็นบนใบหน้าคำรามออกมา ด้วยเสียงที่หยาบกร้านเมื่อเห็นทหารคนหนึ่งในกลุ่มต้องการที่จะถอยมันก็หวดแส้เข้าใส่ทหารคนนั้นจนกรีดร้องออกมาผู้บัญชาการที่แผลเป็นคนนี้คือลั่วชี่มันนับเป็นผู้บัญชาการที่ มีชื่อเสียงของกองทัพหินขาวในการต่อสู้เมื่อใดก็ตามที่มันเห็นทหารกำลังจะถอยทัพมันจะแสดงความไร้ปราณีออกมาทันทีในครั้งนี้ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพหินขาวต้วนวูจงได้เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยตัวเองและผู้บัญชาการหลายคนภายใต้มันก็ได้ติดตามออกมาด้วยซึ่งลั่วชี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นพริบตานั้นกองทัพหินขาวก็ดูเหมือนจะเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่อาจทะลวงผ่านไปได้ทั่วทั้งกองทัพถูกกำกับโดยผู้บัญชาการอย่างลั่วชี่อย่างบ้าคลั่งกองที่หนึ่งกองที่สองประสานงานร่วมกัน ใช้โล่เพื่อเปิดทางพลหอกคนแรกที่สามารถทำลายแนวป้องกันได้จะได้รับรางวัลมหาศาล กองที่สามกองที่สี่ตามไปอย่างใกล้ชิดห้ามเปิดช่องให้ถอย องค์ราชาคอยจับตาดูการต่อสู้นี้อยู่เบื้องล่างใครก็ตามที่กล้าถอยออกมาครอบครัวและญาติพี่น้องทั้งหมดของพวกเจ้าจะต้องถูกประหาร ทหารต้าถังเป็นเพียงลูกแกะในชุดหมาป่าพวกมันไม่สามารถเทียบกับเราได้เรารู้ทุกอย่างที่พวกมันฝึกฝนมา เราสามารถมอบความพ่ายแพ้ให้กับพวกมันได้แล้วหนึ่งครั้งมันย่อมมีครั้งที่สองครั้งที่สามกองทัพต้าถังมีกำลังคนเพียงหนึ่งแสนคนกองทัพหินขาวของเรามีกำลังคนหนึ่งแสนคนแถมกองทัพต้าถังไม่ได้ส่งกำลังพลทั้งหมดออกมาข้าไม่เชื่อว่ากองทัพหินขาวของเราหนึ่งแสนคนจะไม่สามารถฝ่าแนวป้องกันไปได้ บุกบุกดันเข้าไปดันเข้าไปผู้บัญชาการของกองทัพหินขาวสั่งการออกมาอย่างต่อเนื่องในแนวหน้ารัศมีแห่งน้ำของพวกมันพลันส่องแสงสว่างขึ้นมาในอากาศกล่าวได้ว่าแตกต่างจากการโจมตีครั้งแรกกองทัพหินขาวทั้งหมดได้ส่งกำลังพลที่มีออกมาในการจู่โจมครั้งนี้เมื่อเทียบกับคำสั่งของกองทัพหินขาวแล้วคำสั่งของกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานง่ายกว่านั้นมาก พลโล่ตั้งแนวป้องกันพลหอกเตรียมพร้อมกำลังเสริมเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้าทุกเวลากองทัพตำหนักผู้พิทักษ์เรียบง่ายไม่ซับซ้อนส่วนกองทัพหินขาวเปี่ยมไปด้วยการแปรขบวนและรูปแบบมากมายทว่าในการต่อสู้ของทหารราบแล้วหากต้าถังกล่าวว่าตนเองเป็นเพียงอันดับสองในโลกนี้คงจะไม่มีใครกล้ากล่าวออกมาว่าตนเองคืออันดับหนึ่งในช่วงต้นหวังชงจึงไม่จำเป็นต้องสั่งการใดๆออกมา ไม่เลวบนยอดเขาหวังชงพยักหน้าด้วยความพึงพอใจกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีและการต่อสู้บนที่ราบเอ๋อไห่เป็นการกำจัดคนที่อ่อนแอออกไปข้อได้เปรียบของทหารชั้นยอดเหล่านี้คือความแข็งแกร่งความสามารถประสบการณ์และความร่วมมือซึ่งกันและกันในกองทัพที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาแข็งแกร่งในการดำเนินการภายใต้กลยุทธ์ทั่วทั้งโลกไม่มีแม่ทัพคนไหนที่ไม่ต้องการบัญชาการกองทัพที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี หวังชงให้ความสำคัญกับคุณภาพของทหารในกองทัพเสมอเขามั่นใจมาตลอดว่าคุณภาพมีความสำคัญมากกว่าจำนวนหากเขาต้องเลือกเขาก็จะเลือกกองทัพที่ได้รับการฝึกฝนขัดเกลามาอย่างดีโดยไม่ลังเลส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นด้านพลาธิการหรือแรงกดดันจากอาณาจักรสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องรองตามลงมาเท่านั้นทั่วทั้งอาณาจักรกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันซีที่นำโดยเกาเซียนซือและเฟิงชางฉิงน่าจะแข็งแกร่งที่สุดพวกเขามีทหารเพียงสามหมื่นคนเท่านั้นแต่ด้วยเครื่องยิงธนูและเกราะสงครามพวกเขาจึงกลายเป็นกองทัพที่น่ากลัว ยิ่งไปกว่านั้นกองทัพ สามหมื่น คนยังสามารถพลิกแพลงเป็นทหารราบหรือทหารม้าได้ตลอดเวลาที่สำคัญกว่านั้นพวกเขายังมีประสบการณ์ต่อสู้กับชนเผ่าเร่ร่อนอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ทหารแต่ละคนยังได้รับการคัดเลือกอย่างเข้มงวดความแข็งแกร่งของกองทัพอื่นๆ สามหมื่น คนเทียบได้กับความแข็งแกร่งของกองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันซีเพียง สองหมื่น คนเท่านั้นหากมีคำสั่งถ่ายโอนพวกเขามาเป็นกำลังสำรองเกรงว่าคงจะสามารถกำราบศัตรูแสนคนได้อย่างง่ายดายไม่ต้องสงสัยเลยว่ากองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันซีทรงพลังที่สุดแต่ทว่ากองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันซีคงจะด้อยกว่ากองทัพใหญ่ของเกิดซูฮานในหลงซีหวังชงคิดเงียบๆกองทัพใหญ่ของเกิดซูฮานเป็นกองทัพที่ทรงพลังที่สุดพวกเขาสามารถต้านทานการโจมตีของซีซางได้อย่างต่อเนื่องการที่ซีซางไม่สามารถผ่านเกิดซูฮานมาได้เช่นนี้มันสามารถบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของกองทัพใหญ่ได้อย่างชัดเจน ในตำหนักผู้พิทักษ์ต่างๆของต้าถังตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานเผชิญหน้ากับการต่อสู้น้อยที่สุดนั่นทำให้กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานอ่อนแอมากที่สุดยังไงก็ตามหลังจากที่กองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานผ่านการต่อสู้จากที่ราบเอ๋อไห่และมาจนถึงในปัจจุบันที่เหลือเพียงหกหมื่นกว่าคนนี้พวกเขาล้วนแล้วแต่เป็นทหารชั้นยอดของชั้นยอด ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้ลดลงแต่มันเพิ่มขึ้นสำหรับการที่จะเป็นผู้บัญชาการของเหล่ากองทัพตำหนักผู้พิทักษ์อันหนานผู้บัญชาการจะต้องมีความแข็งแกร่งภายใต้การบัญชาการมากกว่าร้อยคนนอกจากนี้ยังมีแม่ทัพที่ทรงพลังสองคนอย่างหวังยาและเซียนหยูจงถงนี่เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหวังชงสำหรับการต่อสู้ที่ดุเดือดและต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้เช่นนี้เป็นสิ่งที่หวังชงไม่เคยแม้แต่จะจินตนาการ ดาลันโรซาน หัวสู้กุยฉาง โกล่อฝง ต้วนเกิดชวน ตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่จะไม่มีใครสามารถผ่านภูเขานี้ไปและรุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตทางตะวันตกเฉียงใต้ พวกเจ้าทุกคนจะต้องจบชีวิตลงที่นี่ด้วยเงื้อมือของข้าความทะเยอทะยานมันมีราคาที่ต้องจ่ายตอบแทนและยิ่งความทะเยอทะยานสูงมากเท่าไหร่ราคาที่ต้องจ่ายก็ยิ่งสูงมากตามไปด้วยตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเจ้าต้องจ่ายออกมาชดใช้ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายทางตะวันตกเฉียงใต้ สายลมพัดโชยเข้ามาดวงตาของหวังชงเปล่งประกายกล้าขณะที่เขามองลงไป ตูม แรงสั่นสะเทือนกวาดออกมาเมื่อแสงสว่างสีขาวปะทุขึ้นมาราวกับดาบขนาดใหญ่ที่แนวป้องกันของต้าถังแรงระเบิดนี้ทำให้พลโล่และพลหอกกระเด็นออกไปทันทีแนวป้องกันของต้าถังที่ยืนหยัดมาเป็นเวลานานถูกทำลายลงอย่างกระทันหัน ทหารทุกคนฆ่า ต้วนวูจงชูดาบในมือขวาขึ้นร่างกายของมันเปล่งรัศมีที่ยิ่งใหญ่ราวกับเทพเจ้าระลอกพลังงานกวาดออกมาจากร่างกายอย่างไม่หยุดยั้งการจู่โจมครั้งแรกล้มเหลวดังนั้นต้วนวูจงจึงตัดสินใจเข้าร่วมสนามรบด้วยตัวเองและด้วยการจู่โจมของต้วนวูจงคลื่นลูกที่สองก็พุ่งเข้าหากองทัพต้าถัง รับฟังได้ที่ช่อง Bang bang